มอง มอง ถ้าจะลองดันนะ ไปสั้นไป ไป สั้นไปเดินหน้าไป
โดนตัวไหมครับพ่อ
มองไม่เห็นหรอก
อ๋อไม่เห็น
เอาไฟดู
ไม่สัมผัส
เน็ตมันสั้นนะ
สั้นไปแล้วไปมันเดินหน้าแล้ว มันคู่ตัว
แล้วถ้าเราเอาน้ำใส่ไปอะคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีผลอะไรเลย
เหรอไม่ตก
เฮ้ยมันงอเปล่าวะ ฮะ จับไม่ได้โอ้ฉันดันมันเหรอ เดี๋ยว มันถอยแล้วมันถอย เออ มันจับไม่ได้มันลึก ดันมา มันพยายามอยู่ เอาออกเอาหินออกให้ได้ ไอ้สั้นน่ะมันไปทางซ้ายมือแก
พี่ไปถ่ายหมายังตรงนั้นอะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออ
หาเลย
นิดเดียวเว้ย
เอา
ลมมันอยู่อะค่ะ
สั้น
มันต้องอยู่แนวเดียวเนี้ย
ตะหมองลงไปแล้ว
สั้น
เปียก เข้าขนาดนี้ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ออกไม่ได้ เข้าเลย
มาแล้ว ท่านมาไส้กรอกมาลูกมาเร็ว ท่านมาเร็ว ท่านมาเร็ว ท่านมา เร็ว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 ไส้กรอกมาลูกมา
อ่ะมาเอานี่นะฮะ เนี่ยเอาตัวนี้งัด
เฮ้ยท่อเปิดไหม ปิดอะไรไหม
คนนี่แหละ
ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวค่อยลงอ่ะ
โอ้ลุงออกได้เหรอครับ
เดี๋ยวมันได้ลง
เนี่ย
แล้ว
มันดันสุดฤทธิ์เลยมั้ง
มอง ถ้ามันหลุดนะอย่าเสือกให้หลุดไปทางนี้นะมึงโอ้โหไม่รู้จะไล่ยังไงเลยนะ
ตายเลยนะ
ไล่เป็น450 เมตรนะ
ต้องตะครุบมันไว้ดีนะ
ดึงมันไว้เลยไม่กลับหรอก
มันหันหัวมันออกมาแล้วนี่ครับใช่ไหมฮะ
หัวมันออกมาแล้ว
ครับ ลุงไม่ไหวตะโกนเรียกนะครับ เดี๋ยวดึงออก
ออกได้มันนี่ปากท่อหมุน
เฮ้ย ถ้าไม่ไหวอากาศนะต้องออกเลยนะ
ไหนอะโอ้ย อ๋อ มันต้องเข้าไปตรงนั้นเหรอ ตะมอง
อย่าฝืนนะอย่าฝืนหายใจนะ
เออ
สั้น
กิ๊บไปหา
เอามา ออกมา ออกมาเลย สั้นเลย ออกมา
กิ๊บไปเอาไม้ด้านนู้นน่ะบอกลุงเอาเหล็กอันนั้นน่ะดันดันมันให้มันเดินหน้ามาดีกว่า
สั้นออกมา
พี่เปียะ
สั้น
เอาเหล็กดันให้มันเดินหน้าออกมาดิ
มาสั้นออกมา สั้นออกมา สั้น
ไม่ไหวก็ออกมาก่อน
มันไม่ยอมให้จับเว้ย
ลุงเอาถุงมือใส่ไหมครับ มัน
ให้มันขึ้นมาหายใจบ้าง มองขึ้นมาหายใจบ้างเว้ย
เดี๋ยวหายได้
มึงหายได้มึงรู้อากาศอะไรหรือเปล่า
ตัวมันใหญ่กันหว่า
ดึงแม่งเถอะ
ตัวมันใหญ่
ได้ยังครับ
ได้แล้วเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพิ่ง
โอ
ไม่เป็นงั้นลุงจับไว้กันจับไว้กัน้จับไว้กันครับ
หลงอุ้มไหมหลงอ่ะ
เออ ออกมาแล้ว
มันไม่จับว่า
ปล่อยปล่อยมันไม่กัดฉันหรอก โอ้โหสั้น
ดูหน่อยดิครับ <laughs> ตัวผู้ตัวเมียครับ
ชมพู่ค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
เอาได้ลงไหมไป
โอ้ยแก่แล้วนะ
ต้าน
3 ปีแล้ว
อืม
โอ้ยมึงไอ้เหี้ย
<laughs> หาพ่อกันนะ
แนวก้าวชีวิตแท้จริงเลยสั้นเอ้ย
<laughs> เรียบร้อยรอดละ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนเลย
<laughs>
ถึง ไม่มาช่วยกันไม่สำเร็จแน่ โอ้ยมอง วันนี้มึงถูกหวยวันที่2กูถูกวันที่1เฮ้ยมาช่วยมอง
เอาบันไดผมหน่อยเลย
เอาบันได
บันไดลงไม่ได้ขึ้นได้
เอาหมาไม่เอาคนเลยทีนี้ เอาบันไดเสียบเขาหน่อยนี่ฮีโร่ตัวจริง
มา
อย่างนี้ขึ้นได้เลยขึ้นได้ละได้ได้
ได้ยัง
โอ้โหร้อนชิบหาย
เดี๋ยวเย็น
ดีท่อมันเข้าได้มันออกไม่ได้เราออกได้มันก็ไปตามท่อนี้แล้ว
อืม
ติดช่องนิดเดียว
เอ๋ ไงตอน เหรอ
เอ้ย
<laughs>
เอา